ค่ะอยู่กับเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรอยู่กับอาจารย์โมเดลนะคะ วันนี้คุณอยากรู้ไหมคะว่าถ้าเบอร์โทรศัพท์ของคุณมีเลขสองอยู่ อาจารย์ห้ามข้องเกี่ยวหรือจับคู่กับอะไรสองกับศูนย์อาจารย์ไม่อนุมัติอยู่แล้วนะคะ เพราะถ้าคุณใช้สองศูนย์เมื่อไหร่ มันจะเกี่ยวกับความรู้สึก มันจะเกี่ยวกับความงองแงของคุณ แล้วนี่เลยค่ะลำท้องการเจ็บป่วยด้วยระบบลำไส้ อันนี้อันตรายมากไม่แนะนำน้าจื้นอกตมหวานอมขมกลืนหนึ่งสองสองหนึ่งก็ไม่ให้ประกบนะคะ เดี๋ยวคุณจะเป็นโรคประสาทเอานะคะ ดังนั้นเลขนี้มันย้ำคิดย้ำทำและทำให้เราเป็นคนที่วิตกจริตที่กลัวและขี้ขลาดค่ะหนึ่งสามได้ไหมเอ้ยไม่สิ
สองสามสองสอง
สองสองสาม สองสองได้อยู่สองสองมีความดื้อรั้นแต่ถือว่ายังผ่านอยู่นะ ยังโอเคอยู่สองสามไม่อนุมัติค่ะ บอกเลยว่าสองสามไม่ให้มีเลยดีกว่า เพราะว่าหลังจากที่เก็บสถิติมาสองสามที่คาดจริงๆค่ะ การเงินการงานความรักถูกโกงถูกหักหลังทุกอย่างพังเลยในระนาดหมดเลย แล้วก็กระดูกไขข้อเส้นเอ็นนะคะสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดไม่ให้มีค่ะสองเจ็ดระวังหนี้สินซ้ำซากป่วยเจ็บซ้ำซากไม่ล้างผิดหวังชู้สาวมาแน่นอน และบอกเลยว่ามันจะคาราคาซังเลยค่ะสองแปดดีไหมสองเก้าดีไหมจบละมีแค่นี้แหละมีแค่ไม่กี่ตัวแหละถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะอาจารย์บอกให้กดกดเดี๋ยวนี้ค่ะต้องกดเดี๋ยวนี้กดไลค์ให้อาจารย์ด้วย love you ค่ะ